ตอนที่ 11 แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะ ลูกสาวที่น่ารักของแม่ แม่รักลูกมากเลย เยเนก้า ฉันดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกับเธอนะ เยเนก้า เธอคือความหวังของนักเรียนปี 2 เธอเป็นคนเดียวที่แสดงความสามารถได้อย่างยอดเยี่ยมในการฝึกต่อสู้ร่วมกัน ใช่เลย ฉันไว้ใจเยเนก้าให้จัดการได้แน่ ถ้าไม่มีเธอละก็ คลาสปี 2 ของฉันคงเป็นปีที่เลวร้ายที่สุด ฉันดีใจนะ ที่พวกเรามีคนอย่างเธออยู่ด้วย เยเนก้า ทุกคนมากันแล้ว ฉันควรต้อนรับพวกเขาด้วยรอยยิ้มสินะ ยินดีต้อนรับจ้า ดูเหมือนการต่อสู้กับเยเนก้าในนิวฮอลจะเริ่มขึ้นแล้ว chapter นี้ควรจะจบลงก่อนฟ้าสาง โชคดีจริงๆ ฉันมาทันเวลา ลูซี่อยู่ไหน นอนกลิ้งอยู่มุมไหนสักมุมแหละค่ะ ฉันอุตส่าห์แอบหวังว่าลูซี่จะล้มมันได้ด้วยการโจมตีในครั้งเดียวนะ ฉันไม่คิดว่าเขาจะมีพลังเวทเหลือแล้วล่ะค่ะ ช่างเถอะ เดี๋ยวพวกเราจัดการกันต่อเอง ฉันก็พยายามอยู่นี่ไงคะ แต่ทาคันไม่ล้มสักที ฉันใช้พลังมากมายมหาศาลเพื่อไล่เวทหอกน้ำแข็งโจมตีไป2 รอบ แต่มันทนทายาทเกินไปแล้วค่ะ เธอต้องเฉือนที่คอมัน เวทน้ำแข็งของเธอคงไม่เหมาะในการโจมตีที่ต้องการความแม่นยำเท่าไหร่ ดังนั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง นายอยู่สาขาเวทมนต์เหมือนกันนี่คะ ให้ครีวิสที่อยู่สาขาการต่อสู้ใช้ดาบจัดการจะไม่แม่นยำกว่าหรอคะ เธอคิดว่าเขาจะทำได้ไหมล่ะ ช่วยด้วย ฉันขอโทษ ไม่ได้แน่นอนค่ะ เชื่อใจฉันเถอะน่าฉันปิดฉากมันได้แน่ ดังนั้นช่วยทำให้ทาคารเคลื่อนไหวช้าลงให้หน่อย ฉันมอบชีวิตของฉันไว้ในกำมือเธอเลยนะ ดังนั้นตั้งสมาธิดีๆล่ะ เฮ้อ พูดออกมาจากปากได้อย่างง่ายดายเหลือเกินนะคะ มอบชีวิตของตัวเองไว้ในกำมือของคนอื่น หรือบอกให้คนอื่นเชื่อใจนาย เอ็ด รอตเทเลอร์ ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นแค่การวัดดวงที่ไม่มั่นใจว่าจะชนะเลยสักนิดค่ะ ฉันไม่คิดว่ามันเป็นการวัดดวงหรอก การเอาชีวิตมาเสี่ยงแบบนี้ ไม่มีทางเหมือนการวัดดวงที่ใช้เงินเป็นเดิมพันอยู่แล้ว ฉันเรียกมันว่าการลงทุน การลงทุนหรอคะบังเอิญว่าฉันเก่งเรื่องการลงทุนซะด้วยสิคะ ท่าทางฉันจะชอบนายมากกว่าเจ้าหญิงที่ถูกลากเข้ามาเกี่ยวในเรื่องนี้แล้วทำท่าราวกับตัวเองเป็นผู้นำทั้งที่เขาได้ตำแหน่งนั้นเพียงเพราะมีสายเลือดของจักรพรรดิเท่านั้นเองนะคะในเมื่อนายตัดสินใจมอบชีวิตของนายไว้ในกำมือของฉันแล้ว ฉันก็ขอมอบชีวิตของฉันไว้กับนายเหมือนกันค่ะ ไปแล้วนะ ไม่อยู่แล้ววอยฉันขอถอนตัว พวกเราทั้งคู่ถึงขีดจำกัดแล้วค่ะฉันจึงเข้าใจความรู้สึกหวาดกลัวของครีวิสเป็นอย่างดี ยังก่อนฉันต้องเข้าไปใกล้มากกว่านี้ว้าฮะนั่นมันตัวบ้าอะไรฟ้า นั่นมันมือขวาของกลาสแคนหมายความว่าปาร์ตี้ของเทลลี่เข้าสู่เฟสสุดท้ายในการต่อสู้แล้วซึ่งก็หมายความว่าทุกอย่างดำเนินไปตามเนื้อเรื่องที่ควรจะเป็นแต่ว่าจังหวะมันห่วยแตกชะมัดเกิดภาพตรงหน้าแบบนี้เป็นใครก็ต้องหันไปมองแน่ แต่ ทั้งที่มีภาพน่าระทึกแบบนั้นปรากฏต่อหน้าต่อตาตอนนี้แหละค่ะแต่ลอเทลไม่หลุดสมาธิเลย ฉันก็จะไม่พลาดเหมือนกันเพราะฉันไล่เวทนี้มาพันล้านครั้งแล้วดาบลม คุณเอาชนะวิญญาณธาตุไฟระดับสูงทาคารเวทประเภทวิญญาณความสอดคล้องทางจิตวิญญาณเพิ่มสูงขึ้นเวทประเภทวิญญาณความเข้าใจทางจิตวิญญาณเพิ่มสูงขึ้นเวทประเภทวิญญาณความสอดคล้องทางจิตวิญญาณเพิ่มสูงขึ้นเวทประเภทวิญญาณความเข้าใจทางจิตวิญญาณเพิ่มสูงขึ้น การทำสัญญากับวิญญาณถูกปลดล็อกตอนนี้คุณสามารถทำสัญญากับวิญญาณได้แล้ว เทลี่ สมกับเป็นพระเอกจริงๆ มันจบแล้ว ในชีวิตนี้ฉันเคยเจอคนมากมายที่พูดว่าตัวเองกำลังเสี่ยงชีวิตอย่างโน้นอย่างนี้แต่เกือบทั้งหมดก็เป็นแค่คนขี้ขลาดค่ะจ้า ตอบแค่นี้หรอคะพวกเราเพิ่งผ่านวิกฤตความเป็นความตายมาด้วยกันนะคะอย่างน้อยก็พูดอะไรให้มันซาบซึ้งหน่อยสิคะ งั้นเริ่มจากฉันขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งก็แล้วกันค่ะฉันลอเทลเคเฮนแลนด์ค่ะจ้า อะ ครั้งนี้ฉันชนะนะคะนายกาดตกซะแล้วตอนนี้นายเป็นหนี้ฉันแล้วค่ะนายจะทำยังไงดีล่ะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะเอ็ด นี่เธอกำลังจะบอกว่าเธอจะทำเหมือนพวกเรารู้จักสนิทชิดเชื้อกันงั้นหรอฉันไม่อยากยุ่งกับเธอหรอกนะ ฉันเกลียดนายนะและแน่ละนายก็รู้ว่าเพราะอะไรผมของเทลลี่เขาเพิ่งตื่นรู้จาก skill Sword Master แน่เลยเหมือนในเกมเป๊ะเท่โคตร แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ติดหนี้บุญคุณนายจริงๆขอบคุณนะ เทลลี่อย่าไปก้มหัวให้ไอ้ชั่วนั่นมันจะต้องแทงข้างหลังนายในอนาคตอีกแน่ฉันเกือบตายเพราะมันมาแล้วเนี่ย เงียบหน้าคลีเวียสนายเสียงดังเกินไปแล้วนะคะคลีเวียสหุบปากคลีเวียสฮือ นายช่วยพวกเราไว้เยอะเลยนะเอ็ดรอดเทเลอร์ถ้าฉันบอกสภานักเรียนถึงการกระทำของนายแล้วก็ไม่ละยังไงซะตอนสุดท้ายก็เป็นลูซี่ที่สร้างความเสียหายเกือบทั้งหมดให้กับทาคารและเทลลี่ก็เป็นคนที่เอาชนะทั้งเวลอสเพอร์กับกลาสแคนด้วยดังนั้นขอเธอชื่นชมพวกเขาเยอะๆเลยนะ เหอนายปฏิเสธความดีความชอบของนายหรอเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะนะว่าทั้งลูซี่กับเทลี่มีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์นี้แต่พวกเรากำลังพูดถึงเรื่องอื่นๆที่นายทำต่างหากนายเขินหรือไงยะ เธอควรทำตัวสุภาพกับรุ่นพี่มากกว่านี้นะเอวิราแล้วทำไมทุกคนถึงเข้าข้างเขากันหมดเลยยะสุภาพมากกว่านี้อีกน้อย ฉันพยายามอย่างที่สุดที่จะรักษาระยะห่างจากตัวละครหลักเพื่อหลีกเลี่ยงการทำให้เส้นเรื่องมันไม่เหมือนเดิมแต่ตอนนี้พอได้เห็นพวกเขาใกล้ๆก็ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลย ฉันเฝ้ามองตัวละครพวกนี้แสดงบทบาทของตัวเองมานับครั้งไม่ถ้วนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานาของตัวเองเพื่อช่วยโลกใบนี้เทลี่แข็งแกร่งขึ้นในทุกๆอุปสรรคที่เขาต้องเผชิญไอล่าแข็งแกร่งขึ้นเพื่อช่วยเทลี่ฟีเนียมีวุฒิภาวะสูงขึ้นในแต่ละเหตุการณ์ที่เผชิญเพื่อจะกลายเป็นผู้ปกครองตามโชคชะตาของตนซิกผู้สร้างเส้นทางของตัวเองในสังคมมนุษย์คลีเวียสผู้ตามหาความมั่นใจในตัวเองเอวิราผู้ซึ่งตระหนักได้ว่าชีวิตไม่ได้มีแค่ความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นลอเทลผู้เริ่มทบทวนเส้นทางชีวิตของตัวเองที่เคยทุ่มเทให้กับการสร้างความร่ำรวยเท่านั้นพวกเขาตัวละครหลักทั้งหมดในเรื่องนี้ได้เล่นตามบทบาทที่ตัวเองได้รับมาและในตอนสุดท้ายความสำเร็จกำลังรอพวกเขาอยู่พอรู้แบบนี้แล้วฉันก็หันกลับไป ตอนเล่นเกมฉันไม่สามารถกลับมายังจุดนี้ได้ เวทีแห่งนี้หลังจากจบฉากการต่อสู้กับบอสห้องพักของผู้เข้าแข่งขันที่ที่ลูซี่เคยมางีบหลับระหว่าง quest การฝึกต่อสู้ร่วมกันฉันอดไม่ได้ที่จะกลับมาที่นี่เพราะฉันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างขาดหายไป ยังไงซะเพื่อที่จะทำให้สปอตไลท์ฉายแสงเจิดจ้าไปยังตัวละครหลักใครบางคนฮีฮีต้องหลบไปอยู่หลังเวที สำหรับเอสไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่ในสายตาใครแค่ได้เฝ้ามองทุกคนเติบโตบนเส้นทางของตัวเองก็รู้สึกอิ่มเอมแล้วคุณผู้ชมคิดอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเพราะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยครับฝากกด sub กดไลค์กดแชร์แล้วมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วยกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ